สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอยกาชาดนะครับฮานอยกาชาดของวันที่นะครับของวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะฮานอยกาชาดคือเลขจากประเทศเวียดนามนะจะออกเวลา สี่โมงเย็นนะครับของทุกวันทุกวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับเอามาชมกันเลยนะครับวันนี้มาช้านะ ปัญหาก็คืออินเทอร์เน็ตมันไม่เสถียร อ่าอินเทอร์เน็ตมันไม่วิ่งว่างั้นเลยพูดง่ายๆแปด แปดสาม เก้า เก้าสามแปดสี่ เก้าสี่แปดห้าเก้าห้าแปดหกเก้าหก แปดเจ็ด เก้าเจ็ดแล้วก็ แปดเก้านะครับนี่นะครับ ตรงนี้เอาออกครับตรงนี้ โอเคนะนะครับ เรามาเน้นตรง แปดกับเก้านะครับแปดกับเก้ารูดวิ่งนะ ตรงนี้นะครับนะครับ เน้นที่เก้าแล้วกันนะครับตรงนี้นะ ให้กรอบสีเหลืองคือเด่นนะครับ อันนี้ชุดเจาะนะอันนี้ชุดวินอันนี้รูดวิ่งนะครับเน้นที่แปดกับเก้านะครับ แปดเก้า เน้นที่เก้านะครับตามนี้นะครับใครชอบเจ็ดก็จัดไปนะครับฮานอยกาชาดตามนี้นะครับ ฮานอยกาชาด ครับจุดทันนะแคปหน้าจอไว้นะครับถ่ายหน้าจอไว้เอามือเอามือแตะ ให้มันหยุดก่อนแล้วค่อยจุดเอาใจเย็นๆก็ได้นะครับตามนี้นะครับโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ